นั่งอยู่นี่สิไปหมดเด้โยมเอ้ย <laughs> อย่าว่าเจ้าของสิรอดเด้ไปหมดได้นั่งอยู่นี่ เพื่อไปก่อนก็ได้จองก่อนได้ที่กว้างได้ <laughs> ขึ้นมาทีหลังก็มาแย่กันเด้ <laughs> ผู้ไปก่อนหุ่งเฮิงกว่าก็มี นั่นไป พระอินทร์ลงมา พระอินทร์ลงมาที่โต ลงมาที่โตเสื้อบาทนำหลวงพ่อกัสสปะ สุมเทวดาลั่งลงมาหลายๆหลวงพ่อกัสสปะมีเปิดบาตรเงอเพิ่นมีรับบาตร พระอินทร์ถามว่าซุมเจ้าไปเตเริ่มมาไปเสื้อบาตร หลวงพ่อกัสสปะมีเฮอเสื้อบาตร <laughs> เพราะว่าหลวงพ่อกัสสปะออกจากนิโรธเมื่อน่ะเพิ่นสิไปโปรดคนจน เพิ่นสิคนเพิ่นละทุกข์ก็มู่เพิ่นละไปโปรด กันเพิ่นเลยได้ทำบุญกับเพิ่นสิได้บุญเมื่อน่ะสิได้บุญทันตาเห็นนะ วันนี้ท้าวสักกานี่พระอินทร์นี่ก็เลยคิดอุบายว่า โอ้ เอ็นเลยนอนเพิ่นเลยโซนเมลงมาโซนนางสุสาดานะ มเหสีใหญ่เพิ่น โซนลงมาแล้วมาแปลงเนรมิตกระท่อมหางหลังคาก็ หางเนี่ยหักเนี่ยแล้วล่ะ เมก็เป็นผู้เฒ่าไปนั่งตำหูอยู่ นางสุสาดานี่เป็นผู้เฒ่าตำหูอยู่ ท้าวสักกานี่เป็นคนผ้าฟืนแน่นุ่งผ้าพื้นเดียวเท่าๆหลังตรงกล้องฝ้าพื้นอยู่ป๊อกป๊อกเดียว หลวงพ่อกัสสปะไปเห็นกับโอ้เหมือนบ้านนี่คือเราไม่มีคนทุกข์ซ้ำสองเท่านี้นะ <laughs> คือเรามีคนทุกข์ยากซ้ำสองเท่านี้เราคนน่ะ เพิ่นก็เลยเอาไปโปรดเพิ่นก็ซิงตาเพิ่นก็เด้อเพิ่นเห็นเพิ่นก็ซิงตาเพิ่นเสียกู นั่นว่าภาษามันก็เสียกูน่ะมายืนทาอยู่นาเฮือน ยืนเห็นอยู่แล้วทำท่าไม่เห็นนะเอ็ดลิ้นไปทางอื่นก่อน เพิ่มเติม ก็เลยทำท่าบอกของเสมีเท่าก็ยังคล้ายๆก็มีคนยืนอยู่รอบประตูเฮือนเฮา ไปเบิ่งดูเจ้านั่นล่ะไปเบิ่งคอยย่างอยู่สามีก็ทำท่าถีกันได้ทำท่านิ่งกันนะเอ็ดเพิ่นตายเจอนะ คอยกะยะก็คอยอยู่คนน่ะ เพราะแล้วยังงอกไปทำท่าเอามือกลางเบิ่งเลยโอ้โอ้พระตัวนี้คนว่าโอ้หลวงพ่อกัสสปะเฮิงจะมาเถอะนะโอ้ยบุญขน้อยแล้วคนว่า ยืนบาตรมากับอุ้มบาตรเลย พอยืนบาตรเลยย่างเข้าไปในเฮือน บาตรเอาบาตรมาถวายที่คนนี้ เปิดเบิ่งอาหารในบ้านแล้วมันนี่แม่นอาหารคนทุกข์วันนี้ มันนี่แม่นอาหารคนทุกข์คนยากเปิดบาตรแล้วหอมเมื่อป่านะ มาเลยจุงเจ้าเป็นเพื่อนนี่ถาม เลยคืนล้างปั๊บเลยเป็นท้าวสักกะ ซุมเจ้าคือเอ็นอันนี้ ทำไมทำอย่างนี้นะนะเอ้า ก็คันมาธรรมดา คันมาแสดงตัวมาอีหลี หลวงพ่อมีเปิดบาตร เฮอเสื้อบาตร <laughs> มีเฮอเสื้อบาตรก็เลย เพิ่นก็เลยเว้าว่า อันพวกกระผมนี่ ลงขี้โตะเสื้อบาตรนี่ ลงเสื้อบาตรนี่ มันสิได้บุญอยู่บ่ ก็ได้อยู่ แต่ว่าอย่าเอ็ดอีเด้อ มันมา อันนี้มันมาแย่งบุญคนทุกข์คนยากได้นี่ ค่อยตั้งเจอแล้วเอาบุญให้คนทุกข์คนยากได้มื้อนี้ หมดเมืองสวรรค์น่ะ มีคนทุกข์เกินผู้ข้า ว่าซั่น <laughs> ท้าวสักกาว่า หมดเมืองสวรรค์น่ะ ผู้ข้าทุกข์กว่าหมู่ ทุกข์กว่าเหลือเป็นเทวดา เป็นทั้งโจรเทพ เป็นพระราชาหมู่ มันมีเทวดาสามองค์ เหาะออกจากวิมานเขาน่ะ กายวิมานผู้ข้าไปนี่ ผู้ข้าต้องแล่นหลบ เพราะว่าแสงเขาหุ่งกว่า ไอ้เบิก อันนี้คณะท้าวสักกานี่เป็นใหญ่กว่าหมู่เด้ แต่ว่ายังมีผู้ใหญ่กว่าเพิ่นอยู่ บารมีสูงกว่าเพิ่น เพราะว่าซุมสามองค์น่ะ ซุมตายไปทีหลังนี่ ได้ทำบุญหลายกว่า ได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้า ได้ทำบุญกับพระสงฆ์หลาย รัศมีเลยหุ่งมานี่ ท้าวสักกานี่ไม่ได้ทำบุญกับพระจักเทื่อเด้ ยุคนั้นน่ะ มฆามานพน่ะ บ่มีวัด บ่มีศาสนา บ่มีพระ แต่ว่าเพิ่นมีวัตบทเจ็ด ทำดีกับชาวบ้านชาวเมืองตลอด มีเคียด มีซัง มีสูน มีหาย มีด่า มีจ่ม เบ้อ แม่นเขาละจับไปหาก็มีเคียด พระราชาจับไปมัดนอนไว้ แล้วสางมาเหยียบนี่ บอกหมู่ บอกหมู่ว่า อย่าเคียดพระราชาเด้อ อย่าซังพระราชาเด้อ แผ่เมตตาให้พระราชา แผ่เมตตาให้สาง คณะสางก็แล่นมาเหยียบนี่ มีตกเจอเลย พร้อมที่สิตาย เพราะว่ามั่นใจว่าโทษครั้งนี้เจ้าของไม่ได้เอ็ดนะ เฮาไม่ได้บาป แม่นตายก็ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน หมู่เอ้ย อย่าเคียด อย่าซัง คันฮอดยามตายมันตายแน่นอนล่ะ มีบ่เหลือย้านไปได้ สางแล่นมายกตีนขึ้นบ่ละเหยียบ เอาตีนลงไม่ได้ สางน่ะ เหยียบไม่ได้ ถอยหลังคืน บัดนี้พระราชาไม่เห็นเป็นเพิ่นเนาะบัดนี้ หรือว่าสางมันย้านคนบ่ เอาผ้า เอาเสื้อน้ำมันมาโปก เอาเสื้อมาโปก อีแล่นไปก็ถอยหลังสางตัวนั้น ปกติสางตัวนั้นน่ะ มันเหยียบคนตายมาหลายละ เจมันโหด แต่ว่าซุม 33 คนนี่เอ็ดไม่ได้ พระราชาก็เลยผิดปกติ เลยไปสืบสวน ผู้ใหญ่บ้านแจ้งความผิด <laughs> ผู้ใหญ่บ้านหาเรื่อง ผู้ใหญ่บ้านหาเรื่องว่า 33 คนนี่ไปก่อกบฏ อันที่จริง 33 คนนี่เอ็ดดีเกินผู้ใหญ่บ้าน เอ็ดหยังผู้ใหญ่บ้านมีเอ็ด ทำถนนหนทาง สร้างบ้านแปลงเมืองน่ะนะ ผู้ใหญ่บ้านนี่พอเจอก็เลยไปฟ้องพระราชาว่าซุมนี้สิตั้งก๊กเป็นโจร พอฮู้จักแล้วก็เลยปลดผู้ใหญ่บ้านเลยบัดนี้ ระวังเด้อผู้ใหญ่เน่งเด้อ <laughs> ระวังเด้อ ปลดผู้ใหญ่บ้าน สั่งปลดกลางอากาศเลย บ่ได้ตั้งเลยซุมนี้ ตั้งเลยมาคามานพเป็นผู้ใหญ่บ้านบัดนี้ เป็นผู้ใหญ่บ้าน เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านเก่านี่ไปรับใช้มาคามานพได้บัดนี้ นั่นคือบุญเด้ บุญท่านตาเห็น อันนี้เพราะฉะนั้นยุคท้าวมาคามานพนี่บ่มีวัด บ่มีพระ บ่มีศาสนา เพิ่นเลยทำบุญอยู่จนว่าได้เป็นพระท้าวสักกะนั่นแหละแต่ว่าบัดนี้บุญได้เอกับพระนี่มันแฮงกว่าเพิ่น นะเพิ่นไปเกิดในสวรรค์นะหุ่งเวลาเทวดาสามองค์นะพาบริวารลงไปมันสิหุ่งหุ่งกว่าตะเวนเฮานี่ ใครลงมาก็คืนนี่สิแจ้งขึ้นกับเงียนนี่นะเทวดาลงมานั่นมาวันนี้ท้าวสักกะนี่ยังอาย เลยมาลงมาทำบุญนำท้าวสักนำหลวงพ่อกัสสปะนี่เพิ่นมาจากนิโรธก็เลยสิมาเอาบุญในนี้ขึ้นไปต่อก่อนกับเทวดา นี่อันนี้คือ สืบสาวเด้อเราสู่ฟังเพราะฉะนั้นเฮาเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี่ แค่เอ็ดได้ ถ้าเอ็ดถ้ามีโอกาสหาโอกาสเอ็ดบุญนะเพราะมันหลายๆตายแน่นอนนะเพราะยี่ห้อมตายแน่นอนนะ <laughs> ตายแน่นอนมันจะตายแล้วเราคนเลยไปนำสิ่งที่เราไปนำเนี่ยคือสิ่งที่เขาบันทึกลงในใจเท่านั้นได้ สิ่งที่ยังเป็นห่ออยู่ข้างนอกเนี่ยไปนำไม่ได้จังอันได้ ยอมไหมไม่เป็นเงินเป็นคำเป็นบริวารตามสู้ยังอยู่ข้างนอกเนี่ยไปนำไม่ได้ เฮาเราเป็นเจ้าของมึงยังมีลมหายใจอยู่เท่านั้น ถ้าคำว่าตายมาฮอดปุ๊บนี่คำว่าเมดเลยหมดคุณค่าอะไรแม้แต่ในร่างกายของเฮาเนี่ยเส้นผมเส้นนึงต่อไปนั้นมีได้ เนี่ยพระเยธาเนี่ยเพิ่นไปละใส่ บุญหลายครับ อายุฮอด80 90นี่บุญหลายบุญเก่าหลาย ใส่จนหมดจนหมดจนเฮนเลยล่ะนะจนหมดจนเฮนซุ่มที่เป็นเนื้อเป็นหนังจนหมดหมดแห้งลงเลยล่ะซุ่มอายุยืนนี่สังเกตเบิ่งเด้อมันสิแห้งลงแห้งลงแห้งลงคือใส่จนหมดข้างนะมีเลยจะมิดเลย บุญเก่าบุญเก่าบุญไม่บัดนี้มันสิส่งไป แต่เฮาที่เป็นญาติพี่น้องที่มานำหลังลูกหลาน เพื่อซื้อเรื่องบาปเรื่องบุญนี่มีอีหลี หลายๆคนนี่เบิ่งมันมีคือกันเด้ พวกเราผู้ลางคนก็ยังแข็งแรงอยู่เด้ ผู้หนุ่มๆผู้ลางคนก็40 50ก็ไปยากแล้วเด้เจ็บหัวเฮาขาหัวเฮาว่านั่งก็ยากลุกก็ยากแล้วเด้นั่นย้อนไปเลยมันวิบากต่างกัน คือเองมาคล้ายๆกันให้เฮานี่บ้านนอกนี่ อาตมาก็เกิดอยู่ตรงนี้อยู่กับนี้นี่อาตมาคงจะวิถีชีวิตของแต่ละคนนี่ กรรมนี่สร้างคล้ายๆกัน เพราะว่าเฮาอยู่นี่หาอยู่หากินเอ็ดอยู่เอ็ดกินปูปลาหน้าเนียวกุ้งซิวต้องได้เอ็ดนะทุกคนนะน้อยหลายก็ต้องได้เอ็ด แม้อาตมาเนี่ย ขนาดเข้ามาบวชตั้งแต่อายุ20 ปีเนี่ยตั้งแต่ก่อนมีท่านบวชก็สิได้หลายห้ามอยู่เลย <laughs> สิได้หลายห้ามอยู่เลย บางคนก็เครียดปูป่าได้ไปหลายห้ามอยู่กรรมน่ะแต่ก็ยังแบบพอเข้ามาเนี่ยคนบอกว่ามันเป็นบาปเนี่ยมันขัดทีแรกนะมันขัดใจเนี่ยนะ มาขัดใจเนี่ยมาเบิ่งว่าโอ้ชีวิตเนี่ยเกิดมาเนี่ยเนาะ คันแม่น มันบาปเนี่ยเด้อคนนี่ ทุกคนเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในนี้พ่อแม่ก็สอนในนี้ตั้งแต่ย่างเป็นละไปสอนให้เอ็ดหาอยู่หากินเอ็ดอยู่เอ็ดกินพอมาฟังภาพเอาเนี่ยขาดเลยได้บ้างขาดพลิกเลย บัดนี้ซุ่มละเฮามาวัดนี่ซุ่มละไม่เอ็ดบุญนี่ซ้ำย่างโทษน้ำโยม คันมีเสื้อบุญนะคันมีเสื้อธรรมนี่ซ้ำย่างโทษน้ำฟื้นแห้งแล้วก็มาทำบุญแล้วเฮามาวัดนี่ฟื้นแห้งย่างนี่ ย่างโทษน้ำไปนั่นเลย ใครมันน้ำมันแห้งใครมีกลับคือไปก็ไหลไปน้ำน้ำนะ ไหลไปย่างโทษน้ำนี่เพราะ ว่าโทนกระแส สิ่งที่เราขึ้นสิ่งที่เราเอ็ดสิ่งที่เราเบาเนี่ยมาฟังข้าเบาแล้วมันขาดเลยขาดหมดเลย วันนี้ คันเพิ่มมีซื้อเลยได้บ้านนี่ โตงามได้บาทสุดท้ายโตงามได้ โตงาม บ้านเฮาเอ็ดเบ้ไม่ได้แล้วพี่บ้านเฮาเอ็ดเบ้ไม่ได้ไปไม่ได้แล้วพี่เอ็ดน้ำให้น้ำหัวน้ำโซนไม่ได้ไปไม่ได้แล้ว มันมาใส่มันมาเฮาใส่หมดได้สู้เฮาเอ็ดมาน่ะ สู้เฮาเอ็ดมาแต่น้อยๆน่ะนับตั้งแต่จับแม่งกับเบอร์เอาเสื้อผูกคนมันนะ <laughs> เฮามีท่านได้รู้จักเลยว่ามันเป็นบ้านนั่นน่ะ พ่อแม่เนี่ยเอามาเฮาผู้คนมันเอากระดาษเสื้อป้อยแล้วก็ไล่มานี่ไล่เฮ้เฮ้เฮ้ ไล่ไล่เนี่ยมันบินมีไป แก้เสร็จแล้วมันก็บินมีไปกับทิมมีพระแก้เอาให้มันได้ ลองบ้านผมรู้ลองบ้านผมรู้บ้านเดียวนอนจะคืนนึกผมรู้ <laughs> เอาเสื้อมันแน่นๆเนี่ย มันแน่นๆนะลองเบิ่งนั่นแหละผู้ลงคนก็พ่อทะลุผู้ลงคนก็ใส่ตันผู้ลงคนก็ขี้มีออกผู้ลงคนก็ดีซีดวงคือมันละมาเฮอผลเฮาแน่นอนที่พาคนบอกนี่เอ็ดเด้อเอ็ดน่ะคือยามันเฮอผลเฮาได้ วันนี้มันขัดเฮาขัดเจอเฮาพอมีเอ็ดมันเลยได้กินบ่หลวงพ่อแม่นมาละเฮาคือได้ มีเอ็ดมันเลยได้กินบ่มีเอ็ดมันก็ตายเท่านั้นแล้วนะ วันนี้เจอน่ะเจอเด้อ ผู้หูจักผู้เสื้อ กะยังเอ็ดอยู่แต่ว่าใจน่ะต่างกันเด้ ใจต่างกันขึ้นต่างกัน ขึ้นต่างกันไปนี่พอวางมือได้ปุ๊บใจมันน้อมมาทันทีเลยใจมันน้อมมาทันทีเลยบัดนี้กระสุมีเสื้อบัดนี้ ตายแล้วก็แล้วตายแล้วก็แล้วนรกสวรรค์จะเลยถ้ามันขี้สางสูบยามาเพิ่นว่า บ้านเนี่ยมันขี้สางสูบยามาถ้ามันขี้สางสูบยามาเนี่ยมุนหมดอยู่นี่นะ มุนหมดมุนมีเห็นตอนเลยมันฮะขณะมันมาไม่มีตัวนี่ไม่มีแนวต่อก่อนมันเลย จักมันเฮาไปแต่ยามเรือเฮาไปอยู่ตับเฮาน่ะ ถ้าเอานี้เป็นโรคตับแล้วคนมา หมอก็บอกมีเกิน3 เดือนเด้อ3 เดือนเว้อกลับมาเลยกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับหมอก็บอก3 เดือนตายกูตายตายกูตายตายกูตายกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับมีพอ15 มือคนละคนน่ะตายจ้อย เนี่ยขณะเขากำหนด3 เดือนแล้วเนี่ยมันเอาไปแต่ยามเรือเอาไปอยู่ตับน่ะถ้ามันขี้สางสูบยามันมาละให้ได้เฮาอยู่บ่มันเลยเฮาตับอยู่บ่มันไม่ได้ขี้สางสูบยามาได้เวทเนี่ยโยมไหมเฮาเอ็ดปุ๊บนี่มันเฮามาทาเลยรอคิวรอจังหวะพอเขาเผลอนี่มันเฮาเลยแทรกนี่ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเฮายังมีอยู่นี่ เฮาคิดให้มันหลายเด้อ ถ้าคิดไป ถ้าคิดไปก็ถ้ามันตายแน่นอน หามีแล้วนะ ตายแล้วมีแล้วนะ มันแล้วเฉพาะร่างนี่นี่ กะโตอีนี่แหละ อันลามาเผาทิ้งนี่ เฉพาะกะโตอีนี่ แต่ว่าไอ้มันลุกออกจากกะโตเฮาน่ะ มันมีอีได้ โยม มันมีอีได้ อีน่ะ อีมันลุกจากกะโตเฮาน่ะ มันละไปตะเลอบาดนี่ มันละไปตะเลอ โตเฮาบันทึกเอาไว้นะ เฮาเฮ็ดแต่ละมื้อนี่ เฮาเว้า เฮาคิด เฮาฮ้าย เฮาด่า เฮาจ่ม เฮาเคียด เฮาซัง เฮาสูน ซุมื้อนี้มันบันทึกลงในนั้นหมด ลงบันทึกลงอยู่ในวิญญาณตัวนั้น จิตตัวนั้น ตัวนั้นแหละ ละพาไปเป็นที เราไปเป็นเทวดา เราเป็นตัวเลือก มันหลายภูมิใช่ไหม ที่เพิ่นเอามาเว้าสู่ฟังนี่ ที่พระพุทธเจ้าเอามาเว้าสู่ฟังนี่ คือพอเป็นเหตุซื่อๆ เพิ่นเว้าว่านรกละเท่านั้นขุมเท่านี้ขุมนี่ อีเพิ่นมีเว้าน่ะ มันมีอยู่ทุกตารางนิ้วเลยเนี่ย ออกไปจากหม่องเฮานั่งอยู่นี่ มันก็มีอยู่นะ หม่องสัตว์เกิดน่ะ แต่มันอยู่คนละมิติ ตาเฮานี่เห็นนี่ มองนี่เป็นศาลา แต่อีมิติหนึ่งน่ะ มันมีแม่นศาลา อีมิติหนึ่งน่ะ มันสิเป็นหลายมิติซ้อนกัน ซ้อนกัน ซ้อนกันอยู่นี่ เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นอยู่นี่ เฮามีเห็น แค่แม่นละพรรณนาเบิดนี่ มีกระดาษละเขียนโยม เรื่องทั้งหมดที่มันมีอยู่ในจักรวาลนี่ แค่ในโลกมนุษย์ของเฮานี่ หน่วยนี่น้อยนี่ คันเฮาไปอยู่ตะเวนนี่ เหลียวมาเบิ่งโลกของเฮานี่ มีส่ำฮอดกำปั้นเด้ โลกของเฮานี่ ถ้าเปรียบเทียบกับจักรวาลนี่ โลกของเฮานี่มีส่ำไข่เด้ ส่ำน้อยกว่าฮอดไข่มดแดง คันเปรียบเทียบจักรวาลเด้ เพราะฉะนั้นเฮานี่มันละโตส่ำเลย เพราะฉะนั้นละทุกอณูนี่ ในนี้นี่ มันสิมีสัตว์อยู่ที่เกิด เพราะฉะนั้นละเฮานี่ เกิดมานี่เป็นเพราะยังเกิด แล้วก็บ่ฮอดมื้อนั้นมันละไป เมื่อยังมีชีวิตเนี่ย คันจะไปดี เฮ็ดดีไว้ให้มันหลายๆ เด้อ คิดดี เว้าดี เฮ็ดดี ทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เอาแนวดีเข้าไว้ แม่นว่าบุญน่ะนะ ทั้งหมดนั่นแหละมันเป็นบุญ ก่อนเราฮอดมื้อนั้นเด้ ญาติโยมเอ้ย อาตมาคิดว่ามาคิดเบิ่ง โอ้ คนเฮานี่เนาะ มาคิดเบิ่ง เนี่ย เฮานี่ยังโชคดีอยู่ ยังมีโอกาส มีโอกาสได้เฮ็ด มีโอกาสได้ฟัง หาได้ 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 แต่ว่าเฮ็ดน่ะ เฮ็ดได้ส่ำเดิมมันนี่ ทรัพย์สินเงินทองน่ะ หาได้น้อยได้หลายก็ตาม ใช้ให้มันเป็นเด้อ ใช้ให้มันเป็น ให้มันหมุนอยู่นี่เนี่ย อย่าไปเก็บไว้ซื่อๆ เด้ โยม ไปเก็บไว้ซื่อๆ เด้ <laughs> เอาไปเก็บไว้ธนาคาร ไว้ถ้าอ้างกันน่ะ ได้อ้างซื่อๆ เด้ คำว่าตายมาฮอดปุ๊บนี่หมดคุณค่าเลยได้บัดนี้ หมดคุณค่าเลย เขามีอุทิศไปเฮอได้ เงินล้านอยู่ธนาคารเขามีเฮอได้ เขาถ้าเอาเงินเขา เขานั่งกินอยู่ได้ <laughs> แยกเขาหานี่ก็ดี อีหลานเนี่ยว่ามีเฮอบินซ้ำได้ <laughs> ว่ามีเฮอบิน <laughs> มึงยังเป็นคนละโคงมาซะ เก็บไว้ ว่าตายแล้วเขาว่ามีออกมาซะ เขาย่านมันบินนะ อาตมาได้ยินนะเศรษฐีผู้หนึ่งเนาะ มีเงิน 300 ล้าน อยู่ในธนาคารเงิน 300 ล้าน เอ็ดนากุ้ง น้ำท่วมนากุ้ง เสียหายหมด แล้วผูกคอตาย เงิน 300 ล้านอยู่ในธนาคาร ขึ้นมีพอ คือพอตัวไอ้นากุ้งน้ำท่วมนี่ อุกอ่างสิตายนี่ สิผูกคอตายนะ เพราะว่าผมเลย คล้ายๆ คือว่ามันบ่มีค่าเลยนะ เอี้ยไปเก็บไว้นั่นน่ะ มีแต่ละเอาไม้เตะ เอาไม้เตะ มีแต่เอาเฮาไป เอาเฮาไป เฮาไปอย่างเดียว นี่ธรรมชาตินะ มีแต่ว่าเพื่อได้ธรรมชาติของโลกเป็นนั้นหมด มีแต่ว่าฝรั่งอังกฤษก็เลยคือกันหมด บัดนี้เงินน่ะ ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ญาติบริวารทั้งหมดเนี่ย เป็นสมบัติของโลกโยม เฮาตายปุ๊บเนี่ย เฮาออกจากโลกได้ ออกจากโลกได้ เอาไปใช้โลกอื่นไม่ได้ พอเงินนี่เอาไปใช้โลกอื่นไม่ได้ แม้นเขาสิยากเสื้อผ้าก็ตาม บ่ไปเก็บกระดูกเขาก็เก็บเอาคืนคือเก่า <laughs> ซึ่งเอาไปไม่ได้ เอาไปโลกอื่นไม่ได้ แม้นถือไปก็ใช้ไม่ได้ อยู่เมืองดีนะใช้ไม่ได้ เงินเฮาเนี่ยใช้ไม่ได้ นะ ใช้ได้แต่บาปกับบุญเท่านั้น อยู่ในโลกอื่นน่ะ เพราะฉะนั้นล่ะ พิจารณามันคักๆ เด้อ พิจารณามันคักๆ ก่อนที่เฮาสิไป วันที่ 1 ถึง 10 นี่ บุญใหญ่เด้อ บุญใหญ่ เพิ่นว่าเจ้าภาพ เจ้าภาพ มื้อนั้น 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 ไอ้นั้นน่ะ ไอ้นั้นน่ะ ต่างหาก ของเพิ่นต่างหากเด้ ของเฮาน่ะ มีไว้ในใจแล้วบ่ อาตมาก็บังคับเพิ่นไม่ได้หรอก เว้าสู่ฟัง บ่ละบริจาคร้อยพันหมื่นก็แล้วแต่ แล้วแต่ศรัทธาซุมเจ้า เราไม่เอ็ด เอ็ดน้อยเอ็ดหลายก็แล้วแต่ เพื่อเอ็ดก็เป็นบุญของผู้นั้น มีแต่คือว่าตั้ง อาตมาตั้งขึ้นมานี่ บุญปริวาสนี่เป็นบุญของคนทุกชนชั้น มี 10 บาท 20 บาทก็เอ็ดได้ ขอแต่เฮาใจนะ ใจนะ เฮาเชื่อบุญนะมีแน่นอน 20 บาทนี่ยังว่ามันไม่มีพลังนะ พ่อใหญ่นึงนะ เอารถไถไปไถสวนนี่ รถคา รถคาละ เอาห้องล้อรถไว้อยู่ ไปขุด ไปขุดแล้ว แล้วม้วนเข้าไปนะ เอากุญแจไปอันไขหางรถไถนั่นนะ วันนี้เนี่ยห้องน่ะมันหลุด มันไหลลงมา ตาย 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 กูตาย คือพอเงิน 20 บาท สาธุเด้อ คันบุญมี มีเงิน 20 บาท ผู้ข้าได้ทำบุญแล้วมื้อนะ ผู้ข้ารอดตาย รถไถเหยียบตายไปนี่ เหยียบของเราตายไปนี่ มีเป็นเผลอ เสือบุญเลย วันนี้มาแล้ว เฮาวัดเลยพ่อใหญ่น่ะ เงิน 20 บาทเด้อ คือพอเท่าเดียวน่ะ ได้ทำบุญเท่าเดียวน่ะ เพิ่นยังบอกได้ว่าเงิน 20 บาทยังบอกบ่มีค่าเด้ เฮาสิเว้าอยู่ว่า โอ้ 20 บาทมันเหลือบ่เหลือน้อยนี่ แม่นอยู่ แต่ว่ามือมันเป็นบุญแล้วนะ มันพลังแฮงก็ได้ ขอแต่เฮาใจนะ เฮาเชื่อบุญนะมีอีหลีเด้อ พ่อใหญ่ทานะ อาตมาเชื่อว่าเพิ่นไปดีแล้วล่ะ เจอเพิ่นกว้าง เจอเพิ่นกว้าง เพิ่นเอ็ดบุญ เอ็ดบ่เหลือ เอ็ดมา เอ็ดเท่าที่เอ็ดได้นั่นล่ะ หมดฤทธิ์ของเพิ่นนั่นล่ะ วันนี้ได้เฮานี่เป็นลูกเป็นหลานผู้ยังอยู่ข้างหลังนี่ เฮาตั้งเจอเด้อ เฮาตั้งเจอเอ็ด เรียกเพิ่นเป็นตัวอย่างแล้ว อาตมาก็ขออนุโมทนานำกับทุกคนทุกท่านที่เพิ่นมาร่วมมื้อนี้เนาะ ต้นเงิน ต้นเงินชาวบ้านมาซอย เมื่อทุกคนนี่แหละ มาซอยมื้อนี้ได้ 16,110 บาท สาธุ ต้นเงินเจ้าภาพ 10,680 บาท สาธุ แล้วก็ บาทเทโว บาทเทโว 2,520 บาท สาธุ โฮมกัน เป็น 29,310 บาท สาธุ ขออนุโมทนานำ รับพรบาดนี้ ยะถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชฌัง ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญัง ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรันตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะต อุรารัง พรัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมา นุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆา นุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
มานี่เฮากราบพระพร้อมกันได้ป่ะเนี่ย อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา มิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ขอโอกาสอีกนาทีหนึ่ง ต่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอก เมื่อวันที่ 1 เดือนวันที่ 1 สิบวงสรวง บวงสรวงคือถวายสักการะนั่นแหละแก่เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ก็เลยมีหมากไหม ผลไม้ มะม่วง มะหมี่ มาผลต่างๆ มาอึมาแตง ก็เลยก็มีเยอะมาลงเสื้อโต๊ะบวงสรวงกะวันที่ 29 ตอนบ่ายๆ ก็ลงมาเด้อ บัดนี้ก็เลยมีต้นกล้วย เบอร์ตองกล้วยนั่นนะ ก็ไปมีก็ขอแผ่เด้อ เบื่อให้มันมีหาดมีซอยมาเลยนั่นนะ เพื่อใส่ได้ เพื่อจะได้หยิบขันมาเบ่งใหญ่ นะ ตัดซีกมาก็ได้ หรือตัดมาหมดก้านเลยก็ได้ เอาเสื้อรถมา เริ่มนับแต่มื้อนี้ละไปเด้อ ก็ขออนุโมทนานำทุกคนทุกท่าน
มานี่พี่น้องเฮาก็ฟังทุ่งแล้วบัดเนี่ย ฟังทุ่งแล้วก็ผู้เลือกนักยาความอีกแล้วกันนะ เชิญเพื่อนคำคูณนำศรัทธาเพิ่นก่อนเด้อ น้องทุกคนละ เพื่อไม่จำเป็นนะ จะฟ้าเมืองคำคูณนำเพิ่นก่อน เอาฟังทุ่งแล้วบัดนี้
<laughs>